หากแฟนเขาเฮาคือบาง กลางคืนนอนหลับตา ยังฝันพ่อย้อนความห่วง โอ้ยคือสิเป็นบาปวง ห่วงน้ำเธอบัวว่างหนทางแก้เหตุจังใด ตัดใจลืมก็บ่ได้ เที่ยวฝันไฟ ให้ใจเหงา คิดนำเขาบ่มีลืมได้นางซื้อ นอกคือ บา
ไทย
โอ้ยอย่าให้มันหลุดเด้อ นี่เด้อ นี่เที่ยที่สาม
ไฟต่ำผมมันไฟต่ำ
โอ้ ก็เจ็บแท้
ขอบอายุต่ำต่ำบอกมาเข้าสูงไว้
โอ้เจ็บตัวนี้ไหม
โอ้ยมากุยแห้งแท้ พี่โบก็ว่ากล้วยเถ่ามันกุยยังสี่วะ
โอ้มาเจ็บแท้
สิห้องว่าจุกรู้ จุกรู้จุกรู้
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลิน ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินนะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อคืนแอดมินได้ฟัง เรื่องนะครับที่พ่อเอ๊ะได้พูดคุยนะครับที่ไปที่มาของระเบียบวาทศิลป์กว่าจะมาถึงวันนี้ณตรงจุดนี้นะครับก็อยากจะให้แฟนคลับ FC นะครับได้ฟังพ่อเอ๊ะเล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับวันนี้แอดมินนำมาฝากแฟนคลับ FC นะครับเราต้องรู้ว่ากว่าจะมาเป็นระเบียบวาทศิลป์เป็นอย่างไรนะครับ
บ่ถึงครอบครัวพ่อ ครอบครัวพ่อนี่ เริ่มต้นจาก-0บ่แม่นเริ่มต้นจากศูนย์เด้พี่น้องเริ่มต้นจาก-0ลงไปเพียงคือว่า-0คือกันศูนย์นี่เฮาก็สิ เริ่มแบบว่านับหนึ่งไปเลยเนาะของพ่อต้องมา ลบมาเรื่อยๆลบมาเรื่อยๆจนกว่าสิมาฮอดศูนย์ เพียงคือว่าลบเพราะว่าตอนนั้น ด้วยความพ่อเราเรียนน้อย ด้วยความพ่อเรียนน้อยแต่กี้ก็ เฮ็ดวงอยู่ครับก็เป็นหมอลำอยู่เฮ็ดวง ที่นี่ไปร่วมหุ้นกับหมู่เฮ็ดโรงไม้ ครับ เฮ็ดโรงไม้บัดนี้ก็ด้วยความพ่อความรู้น้อยมีหยังมาพ่อก็เป็นผู้เซ็นมีหยังมาพ่อก็เป็นผู้เซ็น คำว่าเซ็นนั่นเอาไปมาพ่อเลยกลายว่าเป็นผู้แบกรับภาระหนี้ผู้เดียว ครับจากนั้นก็เลยเพิ่นก็เลยฟ้อง พ่อ พ่อก็หาเงินไปจ่าย จนบ่มีเงินอยู่ครับก็ ย้ายสิ่งย้ายของสิไปอยู่บ้านพ่อใหญ่แล้วครับ สิไปอยู่บ้านพ่อใหญ่ก็พอดีผู้จัดการสำนักงานหมอลำน่ะเพิ่นใจดีเพิ่นเหลือโตน เพิ่นก็เลยเอาควักเงินเพิ่นน่ะไปไถ่บ้านออกมาให้ ก็ยังได้กลับมาอยู่บ้าน ก็นั่นก็หาเงินพ่อก็ลำหาเงินใช้หนี้เพิ่นไปใช้หนี้เพิ่นไปนะครับจากนั้นมาก็สู้มาเรื่อยๆจาก มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะครับมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวก็พยายามสู้มาสู้มา ครับสู้มาจนว่า พ่อเพิ่นก็จบแค่ป.4 สู้มา ด้วยความ สามารถของพ่อใหญ่เบียบครับ แล้วก็ มีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาให้ลูกให้เต้า แต่ว่ามันก็บ่ได้ทันว่าสมบูรณ์นะครับแต่ว่าช่วง พ่อนี่ได้เข้ามาเฮ็ดงาน หลังจากเรียนแล้วเข้ามาเฮ็ดงานกับพ่อเปีย ก็ จั่งได้วงดึงวงขึ้นมาอีก ครับตอนนั้นก็ยังเป็นหนี้เป็นสินก็ยังผ่อนรถผ่อนหยังไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเฮาก็ถือว่าเฮามีงานมีการทำนะครับมีงานมีการทำ ครับมีงานมีการทำก็เลย สู้มาเรื่อยๆก็จนว่า ช่วง กำลังลืมตาอ้าปากได้ช่วงสำบาย แม่เลาก็ไปก่อนพ่อครับ แม่เลาก็ไปก่อนพ่อ แล้วทีนี้เราก็คือความคิดเราก็อยากว่าอยากให้แม่อยู่อยากให้พ่ออยู่ ครับถึงสิไปไสมาไสบ่ได้อย่างน้อยเรากลับมาเราได้กราบได้ไหว้ ได้ยินได้พรจากปากเพิ่นจั่งซี้ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นก็ ในเมื่อเพิ่นไปสบายก่อนเราแล้วก็เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็เห็นแต่รอยตีนรอยมือ ธุรกิจที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรา มันก็เลยนี่ล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดยามเห็นยามใดก็คิดฮอดสู้มาแต่กี้ก็สู้มาอยู่ช่วงหนึ่ง สู้มาอยู่ช่วงหนึ่ง คือก่อนที่พ่อกับพ่อเปียที่เข้ามา ซอยเพิ่นเนี่ยคือพ่อเคยเบรกเคยพักวงไปรอบหนึ่งจากระเบียบวาทะศิลป์มาสู้มามันบ่ไหวครับแต่กี้ทุกอย่างก็เป็น งานลำก็บ่หลายคือซุมื้อนี้ ครับพ่อก็ได้ ลา คือพักวงเอาลูกน้องไปฝากไว้หม้องหั้นหม้องนี้ พ่อก็เลยไปทำงานอยู่ต่างประเทศไปอยู่อิรัก ไปได้บ่โดนนะครับก็เลยไปขับรถผิดกฎจราจรเขา ครับขับรถติดไฟแดง ผ่าไฟแดง พอฝ่าไฟแดงปุ๊บกฎหมายบ้านเขาจับขังเลยพี่น้อง จริงเขาเป็นคนต่างดาวเขาเจ้าจับขังจับพ่อขังอยู่จักเดือนนะ ประมาณ2 เดือนเนี่ยมั้ง พอขังแล้วปุ๊บเขาส่งกลับมาเลย ครับก็เลยกลับมา ก็พ่อก็มาตั้งต้นใหม่ ก็เลยว่า สิไปไหม พ่อสิไปไหม ก็เลยเอาที่ไปจำนอง ที่แปลงไปจำนองพอไปจำนองปุ๊บก็ถือเขาเจ้าต้มซะบัดนี้ก็เลยบ่ได้ไปอีหลีบัดนี้ ถึงที่ก็ถูกจำอยู่เงินเอาไปวางเขาเจ้าก็เอาไปแล้ว ก็เลยเฮ็ดจั่งใดก็เลยคิดว่า อ่ะชื่อเราก็ยังอยู่ พ่อก็เลยได้ ตั้งขึ้นมาอีกก็ที่แรกตั้งมารอบสองนี่ก็คือ ศิลปินของพ่อก็บ่หลายคน เพราะว่า ไปอยู่นำคณะอื่น หลายแล้ว พ่อก็เลยเป็นใช้ลักษณะที่ว่ายามพ่อมีงาน พ่อก็ดึงไปเอิ้นสมาชิกผู้นั้นผู้นี้มาช่วย ครับก็สู้มาเรื่อยๆสู้มาเรื่อยๆ แล้วก็จนมาอยู่ช่วงหนึ่ง พ่อจั่งได้เข้ามาเล่นก็คือบังเอิญกุมาร นักแสดงของวง เป็นไส้ติ่งเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน พอดีมื้อนั้นเป็นวันศุกร์พอดี พ่อกับพ่อเปียกก็เลยได้ไปก็เลยได้ถูกจับแต่งหน้าแต่งตา ได้ออกไปเล่นแทน ครับได้ออกไปเล่นแทน แต่จากนั้นมาก็เริ่มคุ้นเคยเวที ครับก็ลางเที่ยก็ออกไปแต่งตัวไปนั่งรับอยู่หน้าเวทีก็มี ครับก็ไปคลุกคลีอยู่กับพ่อกับแม่ยามวันหยุดนะครับ ครับก็เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังเห็นการบริหารของพ่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเป็นลักษณะครูพักลักจำนะครับ ครับเป็นครูพักลักจำจากนั้นมาก็เฮาก็พยายามศึกษาสิ่งที่มันสิมาเป็นประโยชน์กับวงครับไปเบิ่งโชว์ต่างๆตามทิฟฟานี่อากาซาสยามเนรมิต ไปในเทคในผับไปในเทคในผับนี่พ่อไปเพื่อจะไปดูระบบแสงสีเสียงครับไปดูอากาซาทิฟฟานี่ สยามเนรมิตจั่งซี้ไปเบิ่งกับไปเบิ่งเรื่องโชว์ เทคโนโลยีในการทำว่าจะเป็นสลิงบ่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกหรือเอฟเฟกต์ต่างๆครับพ่อก็ไปเบิ่งงานตรงนั้น แล้วก็ไปเบิ่งแบบชุดพาลูกพวกตัดชุดเขาไปเบิ่งงานจั่งซั้นครับแล้วไปศึกษามาก็จั่งเอามาพัฒนาวงเจ้าของ ก็จั่งได้ขึ้นมาตีขึ้นมาตีขึ้นมาเป็นที่รู้จักของพี่ของน้องนะครับและทีนี้ศิลปินพ่อก็พยายามคัดเอาคนที่มีคุณภาพ เพราะว่า คือเฮาเฮ็ดให้พี่น้องฮักเนาะ <laughs> คือเฮาก็อย่างน้อยก็คือเอ้าเจ้าของแบบ เสียงบ่ดี ครับเราก็ต้องหาคนที่เสียงดีมาเล่นแล้วก็พ่อต้องเลือกบทที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้เสียงเยอะครับขอให้ได้พูดเยอะเล่นเยอะ ก็เลยได้มาเล่นที่แรกบทดาวร้ายบทดาวร้ายนี่แต่กี้พ่อสิเล่นบทลูกเป็นบทลูกเป็นบทเล่นบทพระรองมาโดยตลอด มามีอยู่ปีหนึ่งที่พ่อได้รับบทนั่นก็ รับบทดาวร้ายเพราะว่า คนที่เคยเล่น เพิ่นไปทำงาน พักช่วงพักวงเข้าพรรษาแล้วมันไปทำงาน บังเอิญเพิ่นเฒ่าแก่ก็ใจดีบัดนี้ ก็เลยไปยืมเงินเฒ่าแก่มาเฮ็ดบ้าน เฒ่าแก่ก็เลยเบิกหลายหมื่นอยู่ ตอนนั้นสมัยนั้นเงินหมื่นนี่หลายอยู่พี่น้อง ก็หลังจากที่ ไป แล้วก็เลยว่าเป็นหนี้เพิ่นอยู่ ก็เทิงเหลือโตนเพิ่นว่าซั้นอันผู้ที่เคยเล่น พวกพ่อก็คิดยากเดะแหมสิหาผู้ใดมาเล่นตัวโกงน้อบาดนี้ หาแล้วบ่แม่นบ่หาเดะพี่น้องหาละหาอยู่แต่ว่ามันก็สิมีแต่วัยแบบว่า ใกล้ๆเกษียณแล้วประมาณนั้นล่ะ บัดนี้ พ่อเพิ่นก็เลยว่า เอาเอ๊ะมาเล่นซะว่าซั้นบ่มีผู้เล่นดอกให้พี่เปียเล่น พี่เปียเล่นพระเอก พอเปลี่ยนพระเอกพ่อมาเล่นดาวร้าย พ่อก็เลยไปเล่นถามว่าเล่นแล้วคนซังบ่ซัง คนซังซังจนแบบ ซังจนบ่ให้อาบน้ำอยู่บ้านพู้นล่ะไป บ่ให้ไปล้างหน้า เป็นหยังคือที่แรกซังคือซังแบบบ่ฮักเลยว่าซั่นเถาะซังแบบว่า อยากเห็นแล้วอยากดึกค้อนใส่เห็นแล้วอยากแซงให้ตายประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแต่กี้พ่อสิเล่นอีกสไตล์หนึ่งก่อนสิมาเปลี่ยนสไตล์เล่น ก่อนสิมาเปลี่ยนสไตล์เล่นตอนนั้นคือเล่นโกงโกงโหดเหี้ยม บ่มีตลก บ่มีมุกว่าซั่นเถาะครับเล่นโกงแบบโหดเหี้ยมเล่นให้คนซัง เล่นแบบให้คนด่าคนป้อย มื้อหนึ่งก็บ้านหนึ่งหลังหนึ่งอยู่หลังวัดนั่นล่ะพ่อเล่นลงแล้วพ่อก็เลยถือตะกร้าสบู่แล้วก็ถือถังไปนำ ไปก๊อกเพิ่นก็อยู่แถวหน้าบ้านเพิ่นล่ะก็เลยไปก็เลยขอล้างหน้าแหน่เด้อครับซั้นดอก พ่อเปิดน้ำใส่ก๊อก <laughs> ก๊อกใส่ถังเขาเจ้าย่างมาเขาเจ้ามาไล่พ่อหนี <laughs> บ่ไปใส่ดอกไปทางอื่นพุ่นน่ะไปหาหม้องอื่นพุ่นว่าซั่นจั่งใดปิดน้ำลัดพ่ออีหลีบัดนี้แหมเอ้าจั่งซี้ก็มีป๊าดเพิ่นซังปานนั้นติ <laughs> แล้วก็หลายบ้านซ้ำเจอรูปแบบว่าเขาเจ้าซัง บัดนี้พ่อก็เลยฮ้วย สิเล่นจั่งใดน้อคนจั่งสิบ่ซังจั่งซี้ซั้นดอกก็เลย <coughs> พ่อก็เลยมาเบิ่งลิเก เบิ่งลิเกเบิ่งละคร แล้วมันก็เคยมีไอดอลพ่ออีกคนหนึ่งเพิ่นเป็นหมอลำรุ่นอาวุโสเพิ่นก็เล่น พ่อก็เลยมาคิดเบิ่งว่า เล่นจั่งซี้คนสิมักบ่น้อก็คือแบบว่า โกงแกมตลกใส่มุกไปนำจั่งซั้นพี่น้อง ครับ เล่นแกมตลกใส่มุกไปนำก็เลยลองมาเล่นเบิ่งพอมาเล่นเบิ่งคนก็เริ่มสิแบบว่า กำลังสิฮ้ายกำลังสิด่าบัดมาได้หัวนำเขาเจ้าก็เลยมัก กะผู้ใดก็ออกหน้าเวทีก็ได้เงินได้รางวัลเขาเจ้าก็มาจับมือก็เทิงด่าเทิงให้เงินเรานั่นล่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า ต้องเล่นจั่งซี้ติใดก็เลยเล่นจั่งซั้นมาโดยตลอด ก็เลยเป็นที่มาในรูปแบบการโกงของพ่อ ท่าเต้นพ่อได้มาจากไส ท่าเต้นท่าฟ้อนนี่ก็คือ พ่อสิจำเอาสองคน ที่แรกพ่อมักตู้อดิเรก ตู้อดิเรกเวลาเราออกร้องเพลงเราสิเต้นคล้ายๆแดน เราสิเต้นแดนคล้ายๆไมเคิลเนาะ ครับแล้วก็มีหมู่พ่ออีกคนหนึ่งเป็นลำซิ่ง ครับเป็นลำซิ่งอยู่อุดร คือเวลาแกฟ้อนพ่อก็ไปมักสไตล์การฟ้อนของเพิ่น พ่อเลยเอาสไตล์ฟ้อนลำซิ่งมาผสมกับตู้อดิเรก ครับตู้อดิเรกมันก็เลยกลายเป็นท่าฟ้อนเอกลักษณ์ประจำของพ่อ ครับ นั่นล่ะเป็นที่มาของท่าฟ้อนของพ่อครับ ครับผู้ลางคนก็สิเบิ่งของพ่อเบิ่งพ่อมาตั้งแต่น้อยก็มี <laughs> บางคนก็เบิ่งตามซีดีก็มีครับผู้ลางคนเบิ่งแต่ อยู่ประถมตอนนี้ก็ยังเบิ่งอยู่ก็มีก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามให้กำลังใจพ่อมาโดยตลอดนะครับผม ก็ ดึกแล้วเนาะ พี่น้องก็สิ อยากไปเฮ็ดแนวอื่นแต่ว่าส่ำนี้พ่อก็มีแรงแล้วล่ะมีแรงมีกำลังใจครับนี่คุยกับพี่กับน้องก็เซาปวดเด้พี่น้องแต่ว่าคันเซาคุยกับพี่กับน้องมันสิปวดมาเที่ยหนึ่งแต่ว่าเวลาคุยกับพี่กับน้องมันเซาปวดมันเป็นยาวิเศษอีหลี <laughs> ตอนนี้บ่มีความรู้สึกปวดเลยว่า
ขอบคุณนะครับพ่อเอ๊ะที่อุตส่าห์นะครับเล่าที่ไปที่มานะครับของระเบียบวาทศิลป์ว่าเจออุปสรรคนะครับเจอปัญหาอะไรมั่งนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของพ่อเอ๊ะกว่าจะมาเป็นเอ๊ะภักดีพลล้ำนะครับ กว่าจะมาเป็นดาวร้ายที่ ใครๆนะครับชื่นชอบในตัวพ่อเอ๊ะก็ ถือว่าต้องต่อสู้นะครับต้องเปลี่ยนบทบาทเพื่อที่จะให้แม่ยกนะครับให้แฟนคลับ FC ถูกใจ FC นะครับที่ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็จะได้ทราบประวัติความเป็นมาของระเบียบวาทศิลป์ หากชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับหรือว่าพูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆทุกท่านสวัสดีครับ